สวัสดีครับผมกุหลาบขาว ส.บุญรักษ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์เต็มครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญรักษ์ครับ
อยู่ที่
บ้านหนองแคนตำบลเสาแหอำเภอหนองฮีครับ
จัง หวัดอะไรนะ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ที่ร้อยเอ็ดแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั่ง
ครับผม พี่ๆในค่ายครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนี้15ครับจะ 16แล้วครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูง169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
59 60ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยหมัดเตะขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ
เพชรเอราวัณครับ
เคยต่อยกันมา
เคยครับ
แต่เป็นที่ภูธรเนาะ
ครับผม
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
เคยชนะเราเข้ามาด้วยนานยังประมาณ
ครับผม ประมาณปีกว่าเลยครับ
ปีกว่าแล้ว
ครับผม
แล้วอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยเลยครับ
แต่วันนี้มาช่างต่อยนะ
ครับผม
คิดว่าวันนี้เขามาล้างตาเราได้ไหม
รอดูบนเวทีดีกว่าครับ
อันนี้เรามาแทนไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แต่ล่าสุดเราต่อยที่ไหนไว้ ภูธรปะ
ใช่ครับต่อยที่ภูธรต่อยที่กาฬสินธุ์
อ๋อเป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะวันอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ครับผม ปล่อยเหมือนกันครับ
ปล่อยเหมือนกันแต่วันนี้มาช่างต่อยที่กรุงเทพนะ
ครับผม
วันนี้ต่อยเวท121
ประมาณนั้นครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง
ยังไม่ได้สอบเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดครับ
มาขาดมาสบาย
ครับผม
เพราะมันปล่อยมาต่อยเนาะ
ครับ
ร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาย้ำชัยชนะเขาในกรุงเทพเลยเคยมาต่อยกรุงเทพยัง
ครับผม เคยแล้ว
อ๋อเคยแล้วไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ครับผม
ไฟนี้ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ไฟต์นี้คุมมานิดๆครับ
ประมาณ
คุมมา5 5 5 6กว่าครับ
5-6 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ครับผม 50 กว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
แฟนมวยทั้งร้อยเอ็ดก็ เป็นกำลังใจผมในเด้อครับเดี๋ยววันนี้ผมให้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องถูนะ
ครับผม
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค